ภัยรายวัน โดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน คนในรั้วกับคนนอกรั้ว มุมมองการเมืองในสายตาประชาชนที่ฝังความรู้ไว้กับศรัทธาสูงสุด พวกเขายังยึดมั่นในส่วนเหล่านั้นอยู่ พร้อมปกป้องด้วยชีวิต หากมีใครก้าวล้ำ ฐานอำนาจตรงนี้จึงถูกวางเอาไว้เป็นรั้วให้ขุนศึกยึดโยงใกล้ชิดกับคนภายในรั้ว ที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้รู้รสถึงความเป็นคนนอกรั้วของฐานอำนาจที่แท้จริง สุดมือเอื้อมถึงกำแพงพวกสูงได้ พวกเราคนนอกรั้วมีอาการทรุดลงทุกวันทุกวัน จึงจำเป็นต้องศึกษาทางออกให้ชีวิต มีเรี่ยวแรงเดินไปหาทางรอดอย่างเดียวดาย ในที่สุดก็พบเส้นทางใหม่ การปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีปวงชนชาวไทยเป็นฐานอำนาจสูงสุด เมื่อทางเดินของพวกเขา พวกเรา มีคนอาสาที่จะจูงมือมองไปเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าแสงที่นำทางไปนั้นจะเป็นนรกหรือสวรรค์ คิดได้แค่ความรู้พื้นฐานของใหม่ย่อมดีกว่าของเก่า เขาอยากลองเขาอยากได้ทางเลือกใหม่ วันดีคืนร้าย ในความฝันของพวกเขาถูกมองข้ามไปด้วยรั้วอำนาจ เห็นพฤติกรรมผิดปกติขึ้น จึงระดมกำลังพร้อมอาวุธครบมือ ออกไปยืนแสดงอำนาจบาตรใหญ่ ประชาชนเริ่มคิดและเริ่มมองเห็น ถูกผลักออกจากริมรั้ว พวกเหล่าบรรดาเจ้าขุนมูลนาย ผู้มั่งคั่งไปด้วยอำนาจและบารมี ถูกแบ่งแยกอยู่คนละฝ่ายกับประชาชนที่หิวโหย เมื่อได้กลุ่มเด็กรุ่นใหม่ จูงออกมาจากปลายอุโมงค์ จนมองเห็นพึ่งที่หมาย เลือกเดินต่อไปได้ เมื่อความจนถูกอำนาจของนายทุนขุนศึกแบ่งแยกออกจากกันกับความรวยในแผ่นดินเดียวกัน ระหว่างความจนกับคนรวย ห่างกันราวฟ้ากับเหว สุดมือเอื้อมไปกันได้ เด็กๆที่คอยดุนหลังคนหมดแรง จึงเกิดแรงผลักดันด้วยพลังคิดใหม่ เขาสามารถปลุกใจให้ฮึกเหิม เพื่อที่จะก้าวเดินต่อไป จึงได้รับผลตอบเร็วขึ้น แรงขึ้น ที่คิดและเข้าใจไปว่าเด็กๆที่คอยหนุนหลังชาวบ้านโตวันโตคืน ก็ได้จากการลงทุนของขุนศึกการเมือง ที่ขนเงินมาหลายตู้คอนเทนเนอร์ จากฝั่งทะเล3จังหวัดใต้ เข้ามาหนุนเด็กก็ไม่ต่างอะไรกับการลงทุนของกลุ่มทุน หนุนพรรคการเมืองของแต่ละพรรค มีเป้าหมายผลักดันคล้ายกัน แย่งกันครองอำนาจมากกว่าจะคิดสร้างความมั่นคง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในที่สุดสุดทางต่างฝ่ายต่างคิดปล้นชาติกันใช่หรือเปล่า สืบจากข่าวรายงาน